สวัสดีครับ ผมเบนซ์ธนชิตนะครับ ใน อี พี ที่แล้วเราได้เรียนรู้การสร้างลิงก์ระหว่างเพจสองเพจนะครับ ซึ่งเราจะเราใช้ routing ของ Angular ในการลิงก์เพจนะครับ ที่ชื่อว่า router ใน อี พี นี้เราจะมาทำการดึงข้อมูลจากตัว เอ พี ไอ ที่เป็น JSON ไฟล์นะครับ ซึ่งผมได้ทำการ mock ตัว JSON ไฟล์ขึ้นมาในตัว เอ พี ไอ ที่ชื่อว่า let test นะครับ ผมจะทำการผมจะทำการ copy ตัว เอ พี ไอ จากนั้นไปที่ตัวโปรแกรมของเราครับ เปิดไฟล์ที่ชื่อว่า index component ขึ้นมานะครับ ทำการสร้างฟังก์ชันชื่อว่า getData นะครับ จากนั้นใช้ fetch นะครับ ในการดึงข้อมูล ใครดูไม่ทันสามารถปรับความเร็วให้เป็น slow motion ได้นะครับ เมื่อเขียนฟังก์ชันชื่อว่า getData ขึ้นมาเรียบร้อยนะครับ ทำการเรียกฟังก์ชันนั้นในตัว ng init นะครับ this getData นะ จากนั้นทำการ refresh หน้าเว็บดูนะ กด เอฟ สิบสอง ขึ้นมาครับ ไปที่ตัวคอนโซลครับ ทีนี้เราจะเห็น error คำสั่งตัวนี้นะครับที่มันเขียนว่า access control allow origin นะครับ ตัวนี้จะเป็นการติดตัว permission ระหว่างโดเมน A กับโดเมน B นะครับ ซึ่งเราใช้ localhost อยู่ ทำให้เราไม่สามารถ add เข้าสู่ตัวโดเมน ไอที่ชื่อว่า เอ พี ไอ ดอท ซี ไอ สาม ดอท เน็ต ได้นะครับ ให้เราทำการเข้าไปแก้ตัวไฟล์ที่เป็น พี เอช พี นะครับ ซึ่งในอนาคตเดี๋ยวผมจะสอนเขียน เอ พี ไอ อีกทีหนึ่ง ในนี้ผมได้เตรียมไฟล์ที่เป็น mock JSON ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมจะทำการเปิด allow origin นะครับ ซึ่งตัวนี้ผมไม่แนะนำให้ใส่ star นะครับ ให้ใส่เป็นตัวโดเมนของเว็บที่เราจะใช้ดีกว่านะครับ ทำการเซฟ จากนั้นลอง refresh หน้าเว็บดูอีกทีนะครับ จะเห็นว่าเรามีข้อมูลมาทั้งหมด สาม ชุดนะครับ ซึ่งเป็นชุดเดียวกันกับที่อยู่ใน เอ พี ไอ คำถามคือเราจะดึงข้อมูลพวกนี้ออกมาได้ยังไง ให้เราไปที่ตัว index component นะครับ ซึ่งถ้าเราเขียนตัวฟังก์ชันพวกนี้ใน index component เราก็ต้องมาเรียกใช้ใน index component dot html เหมือนกันนะครับ คำสั่งในการเรียกก็คือปีกกาสองตัวนะครับ จากนั้น ชื่อตัวแปรที่เราใช้ในการเรียกเนี่ย เราจะสร้างชื่อตัวแปรขึ้นมาว่า let data นะครับ ผมจะให้ let data เนี่ย type เป็น string นะครับ จากนั้น ผมจะเซตข้อมูลจาก เอ พี ไอ เข้าไปในตัวแปรที่ชื่อว่า let data นะครับทำการเซฟครับ จากนั้นลองเรียกตัว let data ขึ้นมานะครับ จะเห็นว่าตอนนี้เราสามารถเรียกตัว let data ออกมาได้แล้ว แต่ว่ามันเป็นคำว่า object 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 ทีเนี้ยเราจะทำยังไง เราถึงจะสามารถเรียกข้อมูลหรือว่า loop ข้อมูลของ เอ พี ไอ ทั้ง สาม ชุดเนี่ย ออกมาในหน้าเว็บได้ ให้ทำการเขียนตัว loop ของ Angular ขึ้นมานะครับ ซึ่งผมจะใช้ แอล ไอ ยู ไอ เนี่ยนะครับ พิมพ์คำว่า ng นะครับ for จากนั้นใช้ชื่อตัวแปร let data let v of let data นะครับ ตัว v นี่คือตัว value ที่เราจะใช้เรียกข้อมูลจาก เอ พี ไอ นะครับ ผมจะทำการใส่ v dot ตามด้วยค่าทั้งหมดที่มีอยู่ในตัว เอ พี ไอ นะครับ ผมจะใช้ v id ก่อนนะครับ จากนั้นเซฟ จะเห็นว่าเราสามารถลูปข้อมูลจากตัว เอ พี ไอ ออกมาได้แล้วนะครับ ซึ่งจะมี ไอ ดี เท่ากับ เจ็ดพันสี่ เจ็ดพันสาม เจ็ดพันสอง นะครับ เจ็ดพันสี่ เจ็ดพันสาม เจ็ดพันสอง จากนั้นทำการเรียกข้อมูลเพิ่มขึ้นมานะครับ โดยตัวเนี้ยเราจะเห็นว่ามันมีชื่อด้วยนะครับ ก็ v dot name นี่ครับ แล้วทีเนี้ยตัวเนี้ยมันมีรูปด้วย เราจะเอารูปตัวนี้ออกมาด้วยนะครับ ให้เราพิมพ์คำสั่ง image src นะครับ v image นะครับ จากนั้นเราจะเห็นว่ารูปภาพของเราได้โผล่ขึ้นมาแล้วนะ เป็นไงกันบ้างครับ การดึงข้อมูลจาก เอ พี ไอ ไม่ได้ยากอย่างที่คิดใช่ไหมครับ โดย Angular เองเนี่ยมี Component ที่มากมายนะครับ เราสามารถดึงมาใช้ได้เลย โดยที่ผมใช้เนี่ยจะเป็นตัว JavaScript ที่เป็นพื้นฐานของตัว JavaScript อยู่แล้วนะครับ อย่าง Fetch ก็จะเป็นพื้นฐานของ JavaScript ที่มีอยู่แล้วนะครับ ผมไม่ได้ติดตั้งตัวอะไรเพิ่มเข้าไป ใน part นี้ผมขอจบการนำเสนอและการสอนเพียงเท่านี้นะครับ ใน part ต่อไปจะเป็นอะไร กดติดตามไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ